อนุโมทนาสาธุบุญ นำกันเด้อจ้าทุกคนมื้อนี้ยายบุญได้มา ทำบุญเข้าพรรษานะคะอยู่วัด โพธิวิโรจน์วัดป่าบ้านหนองเม็กนะคะบ้านหนองเม็กอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น กะ มี FC นะคะ แม่หลุยครูคำวงเนาะคนกะ อนุโมทนาบุญถวายน้ำนะคะ6 แพ็คแล้วก็ เป็นปัจจัยด้วยนะคะปัจจัย เดี๋ยวยายบุญจะได้ ใส่ซองถวาย ให้เพิ่นเนาะกะ เขาก็สิได้บุญได้กุศลนำกันมื้อนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะยายบุญก็ได้มา ทำบุญอยู่วัดพี่ละที่ลูกพระจำพรรษาเนาะเพิ่นจะจำพรรษาอยู่ที่นี่นะคะก็ อันนี้เป็นศาลา อเนกประสงค์ที่เพิ่นเฮ็ดกิจกรรมอีหยังต่างๆเนาะ วันนี้เฮาก็ได้มา เฮ็ดกิจกรรมอยู่ศาลาหลังนี้นะคะบ่แม่นหอฉันหลังเล็กนะคะเดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวบนจะลองจะถ่ายให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ นะคะ ประมาณนี้เนาะ วัดนี้คือเพิ่นบ้านนี่คือเพิ่นมีหลายหลายหลายวัดนะคะก็แยกกันไปก็ ไม่ออก พอออกพอขาวก็หลายก็พอสมควรอยู่นะคะ เดี๋ยวเพิ่นจะเอา อันนี้ไปถวายเพิ่นอีกก่อน <laughs> ก็ บ่เขียนก็ได้ บ่เขียนก็ได้ นี่สิเขียนให้เพิ่นก่อน เขียนชื่อเขียนหยังแล้วก็จะ ทำไมเปาจะทำบุญเหรอ เปาจะทำบุญเหรอ ก็เอาไปให้แม่เขียน เขียนแล้วก็เอามาหยอดตู้ไม่ใช่เอาไปเขียนเอาซองไปด้วยซองขาวไปด้วยมันจะมีซองด้วย นั่นแหละเอาเงินใส่แล้วก็เขียนชื่อเขียนชื่ออยู่ที่อันเหลืองๆนี่เอาไปอันเดียวเอาไปเขียนชื่อเปานั่นแหละเขียนชื่อใครที่จะถวายนั่นแหละ เดี๋ยวญี่ปุ่นอันนี้กันทุกคน เพิ่นก็จะมีแบบ ตู้บริจาคนะคะวัดป่าโพธิวิโรจน์ ถวายให้กับทางวัดเนาะทุกคน เอาเป่าเอ้ยจะแม่นจิตบ่เศร้าเนาะ
มาเฮากัน มาร่วมกันแล้วเนาะ ต่อกันไปทั้งที่มันจะเปิดพัดลม พัดลมกับโดนๆกันใส่คือกันเด้อโตกับพ่อหมุนโตกับหมุนมากกับเขาดัง เขาก็ได้ใส่ วันนี้ นะครับ พี่น้องเขา ใน ทุกคนนี่แหละทั้งสี่บ้าน รวมทั้ง บ้าน
ต่อไปปิดไป
ทั้งวัดใหญ่ทั้งวัดน้อย แล้ว คนประกอบพิธีเจ้า ปกติกับพากันเฮ็ดจังซี่อยู่นะครับ 2 โมง เริ่มกันไป
ต่อไป
มีพี่น้องเข้า
อุปัทวา อันตรายา จะนาสันตุ สัพพะโสธีภวันตุโน
เพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นความ ร่มเย็นแห่งจิตแห่งใจ
วันตา สังฆภาวันตา พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห อิเมหิ สักกาเรหิ รัตนตยัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระรัตน